หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
จอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่ เจ้าของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราถึงกับหลุดปากว่าเขาทนไม่ไหวแล้ว หลังจากเห็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางคาราบักที่มีการเปรยว่าอาจจะยอมทิ้งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อหันไปโฟกัสอย่างเต็มที่กับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันตัวของทางชาบี้อลองโซก็ดูเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาเป็นแคนดิเดตเบอร์หนึ่งที่มีโอกาสจะเข้ามาเสียบตำแหน่งนี้ทันทีทันใด หากตัวของทางสล็อตถูกสั่งปลดออกจากตำแหน่งแบบฟ้าผ่า เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งคนที่ก็ร้อนแรงขึ้นมากับในรายของทางเอดินเทอร์ซิชที่ได้รับการยกย่องเลยว่าอาจจะเป็น new นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลคนใหม่ที่จะเจริญตามรอยเท้าทางเยอร์เกนคล็อปเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโอกาสที่เขาจะย้ายไปค้าแข้งในลีกของทางประเทศซาอุดิอาระเบียหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้อีกด้วย ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เพื่อนๆสามารถจะติดตามกันได้กับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันกับผมแอดมิน Sir-Oh ที่นี่ตรงนี้เหมือนเคยหากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกัน ทีนี้เราจะมาไล่เรียงแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นกันนะครับเพื่อนๆ โดยเริ่มต้นจากกรณีที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันก่อนเลย เพราะเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าฟอร์มการเล่นของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราออกไป ผลงานของเขาก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างเดิมอีกแล้วและหากไปเจาะลึกในตัวเลขเชิงสถิติส่วนตัวก็จะเห็นได้ว่าผลงานของเขามันตกลงไปอย่างน่าใจหาย นั่นจึงนำมาซึ่งการที่เขาถูก drop บ่อยครั้งก่อนที่เจ้าตัวจะมีการเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในการแข่งขันศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นที่ซึ่งเขาก็ช่วยให้ทีมชาติของตัวเองจบในอันดับที่สี่ของรายการดังกล่าวข้างต้น ตัวมาถึงเวลาที่ตัวของทางซาลาห์เดินทางกลับมารับใช้สโมสรของเราอีกครั้ง ผลงานของเจ้าตัวก็ยังคงไม่กระเตื้องขึ้น และบางคนก็บอกได้ซ้ำไปว่ามันเลวร้ายลงมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางซาลาห์กำลังกลับมาพิจารณาอนาคตของเขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วหากเจ้าตัวเลือกที่จะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ จุดหมายปลายทางที่เป็นทางออกที่ดีที่สุดก็คือการย้ายไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลางกับประเทศซาอุดิอาระเบีย ณ ปัจจุบันทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุดตามการรายงานข่าวของทาง Sky Sports สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็คือทางอัลฮีราวที่ซึ่งณปัจจุบันก็มีอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าของทางซาร่าอย่างในรายของทางดาร์วินนูเยสค้าแข้งอยู่ที่นั่นด้วย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งดีลที่เราจำเป็นจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด แม้รายงานข่าวฉบับเดียวกันจะชี้ชัดว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้ และสุดท้ายหากซาร่าจะย้ายออกไปจริง ก็น่าจะเป็นในช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่า เรามาลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางสแตนคอริมอร์อดีตดาวยิงของทีมเรากันบ้าง เมื่อในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมของเราได้ทุ่มเงินเสริมทัพไปถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ดีลที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกก็คงจะหนีไม่พ้นสามนักเตะอย่างในรายของทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ฟลอเรียนเวียตหนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์และฮูโกเอกิติเก้ เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ตามลำดับ อย่างไรก็ตามในมุมมองของทางคอลลิมอร์แล้ว คนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในทีมของเราสำหรับบรรดานักเตะใหม่ที่เพิ่งจะย้ายเข้ามา เขากลับชี้เป้าไปที่ตัวของทางเอกิติเก้ที่ฝากผลงานการทำไปแล้ว สิบสอง ประตูจากการลงสนาม สามสิบ นัด และมีนักเตะในพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น ที่สามารถจะทำประตูได้มากกว่าเขาในซีซั่นนี้ ผมคงไม่บอกว่าตัวของทางฮูโกเอกิติเก้เป็นดีลราคาถูกหรือคุ้มค่าเกินราคานะ เพราะสนนราคาของเขามันเกือบจะแตะ แปดสิบ ล้านปอนด์อยู่แล้ว คอลลิมอร์กล่าว แต่ในตอนนี้เขาคือคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดจากสามแข้งใหม่ที่เป็นนักเตะบิ๊กเนมของเราในช่วงซัมเมอร์ เอเกติเก้เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก และจะประสบความสำเร็จอย่างมากได้แน่ เขาเป็นกองหน้าที่มีความครบเครื่องด้วยตัวของเขาเอง เขามีทั้งความเฉียบคมคิดเร็วทำเร็ว นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมเขาจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลได้ หากคุณเล่นและส่งบอลให้กับเขาจากมุมตัดๆในเกมที่ลิเวอร์พูลครองบอลได้เหนือกว่า และคู่แข่งลงไปตั้งรับลึก เขาจะสามารถขยับบอลออกจากแนวรับได้อย่างรวดเร็ว และหาโอกาสส่งประตูได้ เมื่อคุณจ่ายบอลให้กับเขา เขาสามารถที่จะพักบอลได้ เขาสามารถจะเล่นบอลด้วยตัวของเขาเองในการแบกแนวรับเข้าไป มีความเร็วที่ดุดัน และการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษที่ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นเขามีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเรื่องของการเล่นบอลจังหวะเดียว การเล่นบอลสองจังหวะ เขารู้ดีว่าอยากจะให้บอลไปอยู่ที่ตรงจุดไหน ก่อนจะเลือกที่จะตัดสินใจในการจำกัดกับมัน มาฟังความคิดเห็นของอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูมุมมองจากคนภายนอกอย่างในรายของทางแพทเนวิน อดีตดาวเตะของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีกันบ้าง เมื่อเขาได้ชี้ชัดเลยว่าปัจจุบันผลงานของตัวเวอร์กิลฟานไดค์ปากรักกัปตันทีมของเรากำลังเริ่ม drop ลงไป ซึ่งสัญญาณก็เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการนำไปเปรียบเทียบกับทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปะกลังระดับตำนานของทางฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมมีโอกาสทำข่าวในเกมที่ทางสวอนซีซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในต้นฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ซึ่งลงเอยด้วยชัยชนะของทางเรดเดวิล สี่ ประตูต่อหนึ่งนะ เนวินกล่าว ความทรงจำที่ติดตาผมมากที่สุดก็คือการที่คุณได้เห็นทางริโอเฟอร์ดินานด์ซึ่งเป็นปะการังตัวกลางชั้นยอด แต่ในเกมนั้นเขาทั้งดูช้าลงและแก่ขึ้นอย่างชัดเจนมาก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจในช่วงซัมเมอร์สั้นๆ เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงแรกกองหลังระดับโลกในช่วงก่อนหน้านั้นก็ถูกกลายมาเป็นเป้าโจมตีอย่างชัดเจน เขาได้กลายมาเป็นจุดอ่อนไปแล้ว เขาไม่ได้เล่นย่ำแย่ขนาดนั้น แต่มันชัดเจนว่าเขาไม่ใช่โรลส์รอยที่เคยคุมเกมได้อย่างสบายเหมือนก่อน เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไปถึงกับมีการออกมากล่าวอย่างตกใจหลังเกมเลยว่าลิโอได้เสียความเร็วของเขาไปหนึ่งจังหวะสำหรับกองหลังแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบไม่ว่าคุณจะเคยเก่งมาขนาดไหนและได้รับการยกย่องมากเพียงใด ลิโอในตอนนั้นอายุ สามสิบสี่ ปีกับ เก้า เดือน ซึ่งตอนนี้เวอร์กิลฟานไดเองก็อายุห่างจากจุดนั้นเพียงแค่ สอง เดือนนะ และมันก็น่าเศร้าที่เราเริ่มจะเห็นสัญญาณแสดงออกมาให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆในทุกสัปดาห์ สัญญาณแรกก็คือการที่เขาเริ่มจะเข้าปะทะแบบตรงๆ เพื่อพยายามจะหลีกการเข้าแท็กเข้ากองหน้าที่มีความเร็ว แทนที่จะมีความเชื่อมั่นในความเร็วของตัวเอง และบีบคู่แข่งให้ออกไปเล่นด้านข้างเหมือนอย่างที่เขาทำมาในอดีต ความผิดพลาดในแง่ของการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ อย่างการ control บอลผิดพลาดเมื่อวันเสาร์ซึ่งนำไปสู่การทำประตูแรกของคู่แข่งก็เริ่มเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดเท่าที่พรีเมียร์ลีกเคยมีมา ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะหมดสภาพไปแล้วนะ เขายังคงเป็นปะการังตัวกลางที่ดีที่สุดของสโมสร และยังทำหน้าที่ในตอนนี้ได้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเริ่มมองหาตัวตายตัวแทนเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้ ความเสี่ยงก็คือความสามารถของเขาอาจจะลดลงไปอย่างรวดเร็ว เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับริโอในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน เขาอาจจะยังไม่ร่วงลงมาจากหน้าผาแบบทันทีทันใด เตียโกซิวาก็สามารถลงเล่นได้จนกระทั่งอายุ สี่สิบ ปี แต่นั่นเป็นกรณีที่ค่อนข้างจะพิเศษนะ ถ้าว่าเราเริ่มจะเห็นความถดถอยของทางฟานไดค์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันจะถึงตอนที่ทางลิเวอร์พูลเจอกับปัญหาใหญ่แน่ พวกเขาจำเป็นจะต้องซื้อตัวปะการังตัวกลางอย่างน้อยหนึ่งคนในตลาดรอบนี้เพื่อป้องกันทีมในช่วงที่เหลือของฤดูกาล เรามาลุยกันต่อนะครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรับของเรากันไปแล้ว เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นนี้สำหรับการแข่งขันที่รอเราอยู่ในค่ำคืนนี้กันบ้าง หลังจากทางลิเวอร์พูลจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางคาราบักในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันก็ชัดเจนว่าในตำแหน่งปะการังตัวกลางเราไม่เหลือตัวเลือกแล้วครับเพื่อนๆ จะมีก็เพียงแค่ทางเวอร์กิลฟันได้คนเดียวที่พร้อมจะลงสนาม ตัวของทางโจโกเมสมาได้รับบาดเจ็บไม่สามารถที่จะลงเล่นในเกมนัดนี้ได้ ส่วนทางอิบราฮิมาโคนาเต้ก็ยังมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเขาทำให้เจ้าตัวน่าจะไม่มีรายชื่อในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตัวเลือกที่เหลืออยู่ตามการรายงานข่าวของทาง Empire of the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ชี้ชัดว่าทางอาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจที่จะถอยเอาทางวัตรุเอนโดจากตำแหน่งมิดฟิลด์ลงมายืนเป็นปากกลางตัวกลางจำเป็นในสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น หากเรามาดูภาพรวมตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ตัวของทางดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะได้รับโอกาสจากทางสล็อตมากมายนะ และเขาเพิ่งจะได้สัมผัสยอดหญ้าไปเพียงรวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นาทีในการแข่งขันทุกรายการ เพราะว่าจากการที่เราไม่เหลือตัวเลือกแล้ว มันจึงกลายมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวของทางเอนโดได้ลงเล่น ซึ่งนั่นก็เป็นการปรับผูสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ทีมของเราไม่เหลือตัวเลือกอื่นใดอีกแล้วนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับทีมผู้บริหารของเรากันบ้าง เพราะจากผลงานที่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงเลยว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนำไปเปรียบเทียบกับผลการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้ว ที่เราสามารถจะก้าวขึ้นมาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ นั่นทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายถาโถมเข้ามาใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มลุกลามบานปลายไปถึงตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันของเรา และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่ซึ่งพวกเขาทั้งคู่ก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมของสโมสร ทั้งในแง่ของการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ การต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรรดานักเตะภายในทีม และรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล นอกเหนือจากการคุมทีมข้างสนาม ล่าสุดเราก็ได้เห็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางคีแลนแม็กควายกูรูด้านฟุตบอลที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลที่เขามีการออกมาสัมภาษณ์พิเศษกับทาง Missing the ค็อป แบบเจาะลึกเกี่ยวกับประเด็นของทางเอ็ดเวิร์ดและฮิวจ์ดังกล่าวข้างต้น นี่คือการตัดสินใจที่มีความสำคัญนะ เพราะมันจะหล่อหลอมวัฒนธรรมการเล่นและสไตล์ของทางลิเวอร์พูลต่อไปตลอดช่วงหลายปีข้างหน้าแม็กควายกล่าว โมเดลที่พวกเขาใช้และประสบความสำเร็จมาในอดีต แต่ตอนนี้ต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลไม่มีเอียนเกรแฮมอยู่ที่นั่นอีกแล้ว และคุณก็จำเป็นจะต้องตั้งคำถามด้วยว่าเอ็ดเวิร์ดตอนที่เขามีการลาออกจากตำแหน่งครั้งก่อนนั้น มันเป็นเพราะว่าภาวะหมดไฟของเขาหรือไม่ ความสำคัญของการตัดสินใจและความรับผิดชอบของทางริชาร์ดฮิวจ์รวมไปถึงตัวของทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่ค่อยจะได้ถูกพูดถึงมากนะ หากไปเปรียบเทียบกับตัวผู้จัดการทีมอย่างทางอาร์เนอร์สล็อต ทั้งทั้งที่ในข้อเท็จจริง ทั้งตัวของฮิวจ์และเอ็ดเวิร์ดพวกเขาเป็นคนสรรหานักเตะ เป็นคนเจรจาเรื่องสัญญา และก็ทำหน้าที่เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าทรงอิทธิพลมากที่สุดในระดับปฏิบัติการของสโมสร นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาพูดคุยกันในตอนนี้ว่าผู้จัดการทีมไม่ใช่ผู้จัดการทีมอีกแล้วนะ เขารับหน้าที่เป็นเพียงแค่เฮดโค้ชเท่านั้น ดังนั้นทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกำลังมอบความไว้วางใจจำนวนมหาศาลให้กับทั้งเอ็ดเวิร์ดและฮิวช์นี่ถือได้ว่าเป็นการลงทุนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราเห็นความไว้วางใจของทางเซนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปที่มีต่อตัวของทางริชาร์ดฮิวจ์และทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกันไปแล้ว คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตกันบ้าง เมื่อมันได้กลายมาเป็นประเด็นปัญหาอย่างชัดเจนในงานแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันกับทางคาราบักที่เราได้เห็นตัวของทางสล็อตไปให้สัมภาษณ์ในแง่ประมาณที่ว่าหากเราสามารถที่จะปล่อยหรือทิ้งการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้หลุดลอยไปบางทีมันอาจจะทำให้ผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกของเราพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้ โดยเขานำไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว โดยตัวของทางสล็อตได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ครับ นี่อาจจะไม่ใช่ความเห็นที่ได้รับความนิยมนะ แต่บางทีเหตุผลที่เราสามารถจะก้าวขึ้นมา และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาจเป็นเพราะว่าเราต้องไปเผชิญหน้ากับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สล็อตกล่าว เพราะในเกมนั้นพวกเขาคว้าชัยชนะเหนือเราได้ และมันก็ทำให้เรามีเวลาเตรียมความพร้อม หนึ่ง สัปดาห์เต็มๆในทุกวีคสำหรับเกมการแข่งขันในแต่ละนัด ซึ่งบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก็เรียกได้ว่าตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย ว่าในฐานะผู้จัดการทีมแล้ว เขาไม่สมควรจะออกมายกธงขาวและยอมรับอะไรแบบนี้ อย่างน้อยๆก็ไม่สมควรที่จะออกมาพูดมันต่อหน้าสาธารณชน ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะที่ชี้ชัดเลยว่านอกเหนือจากบรรดาแฟนบอลที่จะโจมตีไปที่ตัวของทางสล็อตจากบทสัมภาษณ์ของเขาในครั้งนี้แล้ว แม้กระทั่งทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราที่เคยให้การสนับสนุนตัวของทางสล็อตมาโดยตลอด แต่หลังจากที่พวกเขาได้ฟังความคิดเห็นดังกล่าวนี้ ก็ทำให้รู้สึกเป็นกังวลใจเกี่ยวกับทัศนคติของกุนซือรายนี้ด้วย มันทำให้แม้กระทั่งตัวของทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของทีมของเราเองหลุดปากเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้กับการให้สัมภาษณ์ของทางสล็อตและสะท้อนให้เห็นเลยว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดในการจะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงโอกาสการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางมิกบราวน์อดีตหัวหน้าทีมแมวมองของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อเขาได้เปิดเผยข้อมูลวงในที่เจ้าตัวได้รับทราบมาเลยว่าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีการสั่งปลดทางสล็อตออกจากตำแหน่งจริง คนที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะเข้ามารับงานนี้ยังคงเป็นตัวของทางชาบี้อลอนโซ ชาบี้อลองโซอยู่ในลิสต์ของทางลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะ บราวน์กล่าว เขาได้รับการประเมินค่าเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงมาก และถูกมองในแง่ดีอย่างยิ่งด้วย หลังจากช่วงเวลาที่เขาเคยประสบความสำเร็จอย่างมากที่นั่นในฐานะนักเตะ หลายคนประทับใจกับสิ่งที่เขาได้ทำในฐานะผู้จัดการทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสำเร็จของเขากับทางไบเออร์เรเวอร์คูเซนซึ่งอาจจะมีไม่มากนักตอนที่เขาไปคุมทีมเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูลจะต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับตัวของทางสล็อตเพราะการปลดเขาออกจากตำแหน่งหมายความว่า พวกเขาจะต้องไปหาคนเข้ามาแทน ซึ่งมันจะต้องเป็นตัวเลือกที่พอดิบพอดี พวกเขาจะมองว่าใครกันที่พร้อมจะเข้ามารับงานนี้ได้บ้าง และจะมีการจัดทำรายชื่อออกมา เพื่อดูว่าใครที่เหมาะสมจะเข้ามาสานงานต่อ และจะนำทีมประสบความสำเร็จได้ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทางสล็อตกำลังทำอยู่ในตอนนี้ อลองโซจึงก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งจากแน่นอน จากเหตุผลที่ผมได้อธิบายไป มันสมเหตุสมผลมาก แต่พวกเขาจะต้องมั่นใจว่านี่คือตัวเลือกที่เหมาะกับงานนี้จริงๆ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวตายตัวแทนหากมีการสั่งปลดทางอาร์เนอร์สล็อตออกจากตำแหน่งกันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่ก็ถูกโยนชื่อขึ้นมา ก็คือในรายของทางเอดินเทอร์ซิชอดีตกุนซือของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ หลังจากทางลูซิงเดอะ ค็อปมีการออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่า นอกเหนือจากในรายของทางอลองโซแล้วเทอร์ซิชที่เขาก็ถูกมองว่าน่าจะเป็นตัวตายตัวแทนที่มีสไตล์การเล่น และระบบที่คล้ายคลึงกับทางเยอร์เกนคล็อปก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะสม ในประเด็นนี้เอดินเทอร์ซิชดูเหมือนว่าจะเป็นทายาทที่เหมาะสมที่สุดของสล็อตหากทางลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะแยกทางกับเขาในช่วงปลายปีนี้นะ ทางลูซิงเดอะ ค็อประบุ เทอร์ซิชเคยทำงานร่วมกับคล็อปมายาวนานหลายปี และเขาก็ยังคงมีการติดต่อกันเสมอ เขาได้เรียนรู้ปรัชญา Gegenpressing ตั้งแต่ช่วงที่เขาอยู่กับทางดอร์ทมุนด์ หลายปีต่อมากุนซือวัย สี่สิบสาม ปี ก็ก้าวเข้ามารับงานต่อจากกุนซือวัย ห้าสิบแปด ปี ในถิ่นซิกนัลอิดูนาปาร์คเราจึงเห็นความละม้ายคล้ายคลึงกันของพวกเขาทั้งคู่อย่างชัดเจน เทอร์ซิชสร้างความสัมพันธ์ที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์กับแฟนบอลที่ดอร์ทมุนด์เช่นเดียวกันกับที่คล็อปเคยทำเอาไว้ที่เยอรมัน และต่อเนื่องมาถึงถิ่นแอนฟิลด์ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทางสล็อตทำได้ไม่ดีเท่า เนื่องจากลักษณะการเป็นโค้ชของเขา ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเทอร์ซิชยังเล่นเกมแบบ pressing อย่างดุดัน และแทนที่จะเป็นการต่อบอลอย่างช้าๆในแนวขวางเหมือนที่เราเห็นลิเวอร์พูลเล่นในฤดูกาลนี้ แต่ดอร์ทมุนด์ของเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว ในเรื่องของการเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกที่รวดเร็ว และเข้าโจมตีอย่างฉับไว แน่นอนว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างโค้ชทั้งสองคน โดยคล็อปแทบจะไม่เคยจอดรถบัส ขณะที่ทางดอร์ทมุนด์สามารถจะทะลุเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ด้วยแนวทางการเล่นที่รัดกุมในช่วงท้ายของฤดูกาลและในช่วงท้ายของรายการนี้ด้วย เทอร์ซิชอาจจะไม่ประสบความสำเร็จถึงสามารถขั้นที่จะก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ยุโรปหลังจากพวกเขาแพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นฝีมือของเขาแล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจอำลาดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นั้น และว่างงานมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ แต่ในช่วงเวลาที่ทั้งนักเตะและแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการสิ่งใหม่และน่าตื่นเต้น เทอร์ซิชก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปในการจะพิจารณาดึงตัวเขาเข้ามาคุมทีม เขาอาจจะไม่ใช่คล็อปคนต่อไป แต่เมื่อแฟนบอลเรียกร้องอยากจะเห็นทีมกลับไปมีสไตล์การเล่นเกมรุกแบบดุดันเหมือนทางนายใหญ่ชาวเยอรมัน เทอร์ซิชจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆคนหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ